ใส่สี ใส่สีลงไป
อยากใส่ด้วย
ใส่เลยกดใส่ลงไปตรงกลางอย่างนี้
อยากใส่อ่ะ
ของมัมสีเขียว
อันต้องพี่จี้ใส่ไปเลย
ของ
น้องเลใส่ลูก น้องเลใส่ ใส่สีลงไป
สีทำไมมันไม่ม่วงอ่ะ
อ่าใช่
เอา
ใส่หรือยัง
ใส่ไว้
แล้วตักอันนี้ใส่ ตักอันนี้ใส่ ตักใส่
มันคืออะไรเนี่ย
น้องเลจะหกไหม อุ๊บอุ๊บอ่ะตักใส่เลย
ของพี่ทำไมมันไม่
ใส่เลย
ฟูอ่ะ
ของพี่เอาตักใส่ลูก ตักใส่เลย This is baking soda ตักใส่เลยนะ ว้าว ว้าว โอเค ว้าว เห็นไหม ได้ไหม
ของที่มันไม่ฟูน เดี๋ยวก็ฟูนะ
นี่
ของพี่ทำไมมันไม่ฟุ้งเหมือนของน้อง
นี่เลย
โอเคโน
โอเคโด
เจอเนอ ของพี่ทำไมมันหกอ่ะ
สวยไหม
ของมัมทำไมมันไม่หก ของมัม
พี่ของพี่สวยนะ
ทำไมสวย
พี่ริจิส
ว่าของพี่มันระเบิดวะ ใช่ไหม ถ้าขานุ่มมันระเบิดใช่ไหม
ใช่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 
ของพี่ระเบิดตุ้ม
นี่มันจะฟูออกมา
ตุ้มตุ้ม
โอ้ สวยไหมสวยไหม นี่มันค่อยๆขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมลูก
เอา ฟุ้งเหรอ ไม่ให้พี่บ้างเหรอ
น้ำเอา นี่กำลัง ของพี่มันขึ้นดีแล้วไง
สวยมากเลยของพี่
ใช่สวยมากเลยของพี่ พี่อย่าไปที่มันปล่อยมัน ของมัมน้ำมันน้อยแน่เลย
ละเอียดอ่ะ
หืม
ของพี่เยอะกว่าคนอื่น ละเอียด
ชอบไหม
แต่เอาไว้คนโน่ มันมีอีก
นี่ของน้องเลดูนี่
ของพี่มันจะระเบิดขึ้นแล้วจู้
จูด
ตุ้ม
นี่นี่นี่ Let's try this.
ระเบิด
อ๋อ
ระเบิ
โอ้
ด อยากให้ด้วยพี่ไหม
ด้วยไหมด้วยไหม
ฟูฟู ฟูฟู
โอ้ อุ้ย sorry นะ หนู ของมัมของมัม อุ้ยเล
อุ้ย <laughs> เข้าปากเปรี้ยวไหม
คืออะไร เปรี้ยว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 
<laughs> เปรี้ยวไหม
โอ้
ของพี่มันฟุ้งดีไหม
นี่
อันนี้มันขึ้นมา
ลองใส่อันนี้อีกไหมผงมันอีกไหมเบกกิ้งโซดาใส่อีกไหมลองไหม
มันขึ้นมา ว้า วางไหม เออมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเลทีละคน
เดี๋ยวเอาไปให้ฝั่งโน้นนะ
ว่ามันหมด
เบกกิ้งโซดา
ที่นี่นี่ถ้าหนูจะเล่นต่อหนูลองอันนี้ได้
โอเค
โอเคไหม
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
มะนาว
อยากเล่นต่อ อยากเล่นต่อ
อ่ะ
ไม่เป็นจะทำอะไร
ลองดูว่าเหมือนกันไหม
ให้น้ำเลมอนมันขึ้นมา
เออลอง squeeze ไหม
จิ้ม
squeeze ไหม
นี่ไงมันขึ้นมา
ควีส
จิ้มน้ำให้มันขึ้นมา
ไม่เป็นไร
มันขึ้น
เช็ดได้ไหม เช็ดแบบนี้ได้ไหม
ได้
เอาเลยเอาพี่ซันจิ้มให้
อืม
ของน้องเวม
นั่นไง
เออ <laughs> ออกมาแล้วน่ะ
น้อยอ่ะ
นี่โอ้สีเขียวก็สวยนะ
นั่นไง
หัวมือเช็ดได้ไหมแม่ซันเช็ดได้ไหม
อ๋อ
และเราก็
พี่มาไม่ขอเช็ดชู่ให้หน่อยได้ไหมมาไม่ขอเช็ดชู่หน่อยได้ไหม
เช็ดได้แล้ว
ได้ครับได้
ว้าว
ว้าว
ขานั้นเวด้วย
พี่จิ๊บ
เอาขานั้นเวด้วย มันหัวฝูงอะไรเนี่ย หัวสา
ของพี่จิ๊บมันออกเป็นสีอะไร
สีม่วง
เอานี่น้องเลจับไว้ลูก
สีฟ้าน่ะ
สี
ว้าวสวย
ม่วง
ขอบเห็นไหมขอบที่ทิชชู่น่ะ
จิ้มจิ้ม ให้น้ำมะนาวมันออกมา
ผสมกันเวอร์
เออพอแล้วพอแล้วพอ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 พ้อ
โอ
ไอ้
โอ้โห
ไอ้ volcano
นี่เห็นไหม
volcano
พอมัน
สวยมากของพี่สวยมาก
ขานุ
พอมันมี
ว่าขานั้นเว
น้ำมะนาวออกมา
ของน้องเล็กก็สีแดงสวยมาก
แต่ทำไมของน้องเวไม่ออกมาวะ
น้องเล มันกำลังออกมาลูกนี่นี่นี่เดี๋ยวน้องเลปล่อยมันก่อนลูกให้มันขึ้นมาก่อน
นี่ไงฟูแล้วลูกเห็นไหม
ของมัมน้ำน้อยนี่
ต้องเอาน้ำมันออกมาอีก
น้องเวต้องบี้บี้ให้มาแหวงแหวงน้องเว
ว้าวโอ้โหเลย
หัวสั่นหมด
แต่สีเขียวก็สวยนะเลย
ของพี่ ขาดมันเว ทรายเต็มมือหมดเวะ
อ๋อ
ทรายเต็มมือไปหมดเวะ
เบกกิ้งโซดา
สวยไหม